สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว You Chart Top 10
Top 10
Yes ใช่ฮะ
โอเค วันนี้นะฮะ เมื่อคืนสตีฟจ็อบส์เข้าฝันว่ะ
เขาฝันว่าอะไร
อ๋อจริงเหรอ
เข้าฝันบอกว่ามีของควรจะต้องเอาของ product ของสตีฟจ็อบส์มาแจกในรายการ
นั่นคือ
เฮ้ย
คุณอ่ะ
ไม่ใช่
เร็วละเร็วละ
แจกน้องเขา
เอามาโชว์เลยนี่นะคือ iPod Shuffle
ใช่ไหมฮะ
โอ้
2 กิกะไบต์
iPod Shuffle นะฮะ
ใช่ครับ
กติกามีว่าไงครับพีท
ง่ายๆนะฮะ ก็พิมพ์ TOP นะฮะ ตามด้วยคำตอบว่าวันนี้เรามาถ่าย MV เพลงชื่อว่าอะไร
เพลงซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานั่นเอง
ซิงเกิลล่าสุดซิงเกิลที่ 2 นะเป็นเพลงช้านะฮะ ส่งง่ายๆเลย
อือฮึ
4747777 นะฮะ ส่งเข้ามาตอบถูกนะฮะ เราจะแจกนี่เลย iPod Shuffle จาก Steve Jobs ฮะ
ง่ายเดียวนะครับ ส่งมาพิมพ์ TOP แล้วก็ตามด้วยคำตอบของคุณ 47 47 777 ส่งมาเลยนะครับ
47777 ครับผม เอ้ยเพลงมันชื่ออะไรความลับความลับอะไรสักอย่างวะ
บอกไม่ได้
ไม่รู้บอกไม่ได้
มันยังเป็นความลับอยู่
เออ
อ๋อโอเคฮะ
ยังคงเป็นความลับที่
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง